89001 สิบวกให้กันนะ แล้วว่า4กับ3เนี่ยมีแน่นอนเนาะไว้สุดๆเนี่ยสุดจับคู่เนี่ย ว่า4กับ3เนี่ยมีแน่นอนเนาะไว้สุดๆเนี่ยสุดจับคู่เนี่ย3มีแน่นอน
เอา
ผู้ใดสวัสดีครับพ่อ
เอา
เกือบบ่ทันนะพ่อ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
สวัสดีพ่อไสวนะคะ
ให้บนไปก่อนเนาะ
บนล่าง
ไอ้ล่างเนี่ย
จัดเต็มเลย
เอาล่างวัดท่านเลย
ล่างปล่อยแล้วมันนี่ล่ะ
ล่างปล่อยแล้วแต่ว่าสิ
เราเต็มสูตรบ่
ว่าท่านนี่
เอาเต็มสูตรด้วยมั้ยนี่
ยึกยักยึกยักเนี่ยเจ็ดห้า
นะ
มื้อนั้นบอกไปแล้วตัวหนึ่งได้พอมื้อนั้น
เจ็ดยึกยักยึกยัก แอน70 78เนาะ
ค่ะ
78ค่ะ
58ไปอยู่ล่างอ่ะจะไปอยู่บนเนาะ8ตัวนี้
อืม
มันต้องจะแรง
ดับไม่กลัวกลัวไม่ดับ
ดับแล้วพอถึงแล้วอายเขาอ่ะ เขาแม่นทีนี้ว่าแม่นเขาบ่แม่น
พ่อไสวเอาอยู่ดับ
อืมเออ
มีคนมีสองคนมันว่าดับอ่ะ
นะ
ดับเจ็ด
งวดนี้
พ่อไสว
ดับตัวไหนพ่อ
เอาให้ดับเจ็ดผมก็ดับหรอกของผมมันเดือนเจ็ดเนาะมันก็สิไปดับมันเขาว่าได้แล้ว
อ๋อ
ก็ใจวังเวงในใจอ่ะ
ฮะ
ใจร้อนแรงร้อนแรง
ไม่ต้องลังเลหรอกให้แล้วให้เลย
เราเล่นเราเล่น
ให้แล้วครับเออกลับขึ้นมาแล้วมันจะเป็นลมมาได้แล้ว
เออ
ให้แล้วให้เลย
แน่น
ให้แล้วให้เลยพี่น้อง
มันว่าเขาดับไม่ดีแต่ว่าบางทีมันก็ผิดที่กันแล้วว่า
ค่ะ
อืม
นานๆที่ของเขาที่ออกทีนึงกันนอนนาน
ค่ะ
ๆนานๆมันจะเพราะของเขาอะเนาะ
พ่อไสว
ส่วนมากมันสิว่าใครกัน
โอ้ยนะ
โทรไปหาพระเจ้าตองเอา
อ้าวเลขหลัก
เอากับ890ตัวเก่าละ
890
หลักบน
มีแท้หรือสามตัวเดี๋ยวว่าเฮ็ดจังไดก็มีญาติเก่ามาอีกเด้ญาติเก่ามาพาอีกอยู่
บ่ต้องย่านให้มันมาเลย
บ่เว้าให้ฟัง
อืม
<laughs> ญาติเก่ามาพา
บน
หลักบนบ่พ่อ
หลักบน
890หลักซื่อ
890
เลขหลักซื่อ
เป็นเลขหลักเด้อเลขหลักพนักจับคู่
ค่ะ
890บนเดี๋ยวรอจับคู่อีก
สองงวดนี้ 890แล้วบ่ไปแถมมาแถดิเห็นแต่ตัวเก่าดิ
สามตัวนี้ยังไงต้องมีเป็น
อ่า
ต้องมีแน่นอน
บ่พ่อ
มีตัวใดก็ค่ะ
มันต้นกันที่0กับ8
เน้นให้อีกจังรอบแน่ตัวใดก็
890
หลัก 890
อันนี้
90
หลัก
เลขเด่นมันบ่แม่นสามตัว
ค่ะเลขหลัก
เนี่ยเรื่องหลักมัน
เลขหลัก
แต่มีแน่นอนต่อไป
มีแน่นอน
เอาไปวิ่งกันนะคะทุกคน
เนี่ย ถ้าขาดได้วิ่งบนรางมันขาดทุนมันจะได้แม่นบ่ ได้วิ่งก็ยากไปเบิ่งหาจับผู้เอาไปเบิ่งอ้าวจับผู้บ่ถึง เพราะว่าจะถึงแล้วงวดนี้ไหม
นะ
มั่นใจไว้พ่องวดนี้
มันใจแล้ว
งวดนี้มันใจว่าแตกบนล่างเลยแล้วว่า
สูตรหนึ่งได้4กับ3จักเดียว3เดียว4ดีกินตักขึ้นกัน <laughs> สูตรนี้ก็เข้าดีอ่ะ
งวดนี้แล้วมันสิถือกันบ่พ่อ
ค่ะ
4กับ 3ในงวด
ไสว 4กับ3
เจ้า4เดือ3เท่านั้นเอง
ฟันมาให้เลยพ่อ
บน
นะ
สำหรับแนวทาง3ตัว สามตัวบน
ตามตัวบนสิ
ครับ
เจ้า เอา285เอา
ฮะ
ฮะ
285 เอา 258ไหม
258 ฮะ
258
258
258
ฟันให้เลยตัวนี้ 258
258 นะครับสามตัว
วัวสองมาตีมาพาวงอีก
258
วงไอ้สองชุดแล้วละ
อีกชุดแล้วว่า
มีชุดเหรอ
ครับ
483
483
483 มีสองชุดนะครับวันนี้
438ละเอาว่ามันที่3 438
พ่อไสวค่ะพี่น้อง
มีสำนัน
ครับ
เอามีสำนันละเลขบนน่ะ
บน
บนวิ่ง8เนาะ
ครับ
บนวิ่งแปด
วอแปดวอแปดไปเลยเนาะครับเนาะ
8
บนวิ่งแปด
โอเค
มันมาเก่าก็คือว่า
วอแปด
เดี๋ยวตะวัดแต่น้าวอ่ะนะ เอาถึงมากัดมาเก่ามันก็บ่เกิน289ดอกแต่ว่าอะไรให้ดอกเนาะ
พอสมัยให้สองชุดนะครับ
สองตัวบนเนี่ยให้ไหว
สองตัวบนก็นี่ละปัก58
สองตัวบน
58 ก็โอ้ย58ก็38แล้วจะไปเขียน83แล้วก็แล้วไป
ครับ
ไม่เป็นไร
ตัวเป็นหยังครับ
58
โต๊ะเดียวกัน58กับ83
แม่นเอา คือที่8แล้วมัน
อย่างที่แปด
เป็นไงก็มี ชนกันเนี่ยชนก็ศูนย์เลย
บน พ่อบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างเนาะครับมันเนี่ย
บน
บนอย่างเดียว
บน อ่ะล่าง
ล่างมาเนี่ย
ล่างวิ่ง
วิ่งเก็บก็คือเก่าแล้วเนาะวิ่งเก็บกับเก่าแล้วกันตามหลักอ่ะ
ล่าง
อ่ะวอ7กับ9
วิ่งเก็บกับเก่าเนาะที่เรียกว่าที่บ่เอาเก่าดิ
ล่างนะครับเนาะ
มันคืออ่อนตอนเนาะ เจ็ดมันก็มาแห้งอยู่ที่เจ็ดอ่ะมันถึงไปเสียงเรียกดับเรียกบักฮาเนี่ยดับมาเลย ดับมาขึ้นเนี่ยกูสมาสูนแน่เนาะก็มาดับ
มาสุนมาดับของกูชนะเตี้ย
มาสูนแล้วมาดับของกูคักจะแล้วก่อน
มาตรงมาพอพอดีเลยเนาะ
มันก็มาดับตัวเอิ้นจังแล้วมันไปตัวไหนมันหักกระดับสามโอ้กูมาถือแทนแล้วแบนนี่ดีเลยนะ
มาดับเลยกูชนะเตี้ย
มันดับมันเขาให้ปั๊บมันดับเขาปั๊บเลย
เออ
พวกเนี่ย พวกเนี่ยมันกวนเนาะ
อืม
มันเฮ็ดถือกัน มึงเคยบ่เป็นไหนกูจักตัวเนี้ยมาแล้ว เอา
เดี๋ยวบอกเนี่ยเตี้ย
เจ็ดเก้าเอา7 78กับ70เนาะ
ฮะ
78กับ70
78 70
ครับ พ่อไสวจับให้นะครับสองชุดนะครับ78กับ70
มีอีกบ่มีชุดบ่
เก้าเก้าเก้าสี่เด้
ฮะ
เก้าสี่ตัวนึง
94ตัวนึง
78 70
เก้าสี่ตัวนึง
94บ่ค่ะ
และ94
ตัวเก้าสี่ตัวเดียว ไม่ต้องกลับหรอกมันอยู่หลักสิบหลักกันอยู่อ่ะ
ครับ78 70 9
94
94
94
นี่เท่านั้นละหมดแล้วหมดหมองสิไปแล้ว
หมดมองที่ไปแล้ว
ผมสิไปตามของกูอยู่เด้อ
จัดให้หน่อยๆแคนๆดีๆพ่อ
เอาสำนันละ
ครับ
ตอนนั้นละระวัง
มักขนาดนี้น่ะบักกันติดเนี่ย
โอเค
โต้ได้ครับ
มากตัวใดพ่อ
มัก78กับ ตัวนี้แล้วมักขนาด
78
ครับยังพ่อ
แล้วเขาดับเนาะ
70บ่พ่อ
บอกเอา
78กับหยังค่ะ
78กับ70เนาะแต่ว่าบ่ได้เอาบ่ได้เน้น70มันเน้น
70 อ๋อขีดเส้นใต้ไปเลย
อ๋อ
เน้น
เก้า
ขีดเส้นใต้
78บ่พ่อ
78 นะมัก 78นะ
ขีดเส้นใต้
ครับ
มัก 78 แห้ง
ชอบที่สุด
แต่บนนี้
เนาะค่ะ
78
เน้นตัวใดพ่อ
เน้น 58เนาะ
58
ตัวนั้นรับประกัน บัก 258ละ
ครับ
ตัวใดพ่อรับประกัน
258เนาะ
รับประกัน
มี 258
รับประกัน รับประกัน 258
258
ถูกนะครับ
คือ
กับ58บ่พ่อ
ถ้าสองมาเนาะถ้าสองมาหลักร้อยเนาะคิดว่า สองตีต้นๆอยู่สองอ่ะว่าถ้าไปใส่เลยสอง
ครับ
รับประกันถึกแน่นอน
อ่ะ เอาสองเอาสี่สี่กับสี่กับสี่กับสามสูตรหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สองกับเก้าสูตรหนึ่ง แล้วก็7 8 9 0สูตรหนึ่งที่บวกให้กันนะ
เอาเลย
แต่ว่าสี่กับสามเนี่ยมีแน่นอนเนาะไอ้สุดเนี่ยสุดจับคู่เนี่ยสี่สามมีแน่นอน
อืม
เอา
ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากเอาสี่กับสามไปจับคู่เอาเด้อ
สำหรับงวดนี้พ่อไสวให้หน่อยๆแคนๆให้แคปเทียบแคปหน้าจอนะครับ
แมน สี่กับสามเด้อพี่น้องเด้อเอาไปจับคู่เส้น890เด้อ <laughs> เห็นว่า
จ้า
ครับ
ตัวนี้สองกับเก้ามันกับต่างกันเนาะ จับคู่ไงดอกกันไม่จับอ่ะ
บ่ยากเลยบ่พ่อ
บอกว่าเนี่ย
สำหรับพ่อไสวงวดวันที่16กุมภาพันธ์2569นะคะ FC
เขาเฮ็ดดีแล้วเขาดับเจ็ดพี่น้อง หัวใจสิไว้
มันจะที่ไว้
พ่อไสวเอาอยู่
เขาว่าขึ้นแต่3 ทุ่มก็โทรมากูดับเจ็ดเด้อเฮ้ยวะนะโอ้หัวใจกูสิไว้ตาย
เขาดับ7ปฏิพ่อ
ดับเจ็ดหัวสิไว้สิไว้เลย
ดับบนหรือดับล่างดับ 7
ดับล่างเนี่ยมันดับถึงตัวคักแท้มาเถอะเนาะ กูเห็นของมึงแล้ววะนะเก่าเก็บน้องดับของกูวะนะมึงเรียบร้อยแล้ววะนะ
พ่อไสวย่านบ่บาดนี่
นอนบ่หลับหรอก
แน่นอนบ่หลับ
สู้เลย ชนเลขดับ
ถูอยู่แต่ว่ามันเรื่องเสียมันก็ออกคือกัน
สู้เลขดับจัดไปครับพ่อไสว
ครับ
พ่อไสวสั่นสู้
มันก็บอกว่ามันถึงบ่ออกเลยมันก็ออกคือกัน
ค่ะ
พ่อไสวเอาอยู่นะครับ
ดับบ่ดับบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
ของเขาดับแต่พ่อนี่สู้อยู่
แต่มึงก็ว่าโทรมาบอกกูตั้งมือแรก
ของพ่อเพิ่นเด่นเนาะค่ะเนาะ
แม่น
จ้ะ
พ่อเด่น 7 เขาดับ 7 พี่น้องเอาสู้
ถ้ามึงโทรมาตั้งมือแรกกูก็บ่ลงว่าซั่นเนาะ ถูตัว
สู้สู้
มีเปลี่ยนกว่าแนว
นะ
ฮะ
มีเปลี่ยน
แปด
8ยังพ่อ
แต่ก็ศูนย์ละที่มันหนักๆอ่ะมันต้นกันมันต้องมีเฮ็ดอะไรก็ต้องมีไฟติดับก็ดับบ่อยู่ดอกต้นน่ะ
ไปก็ดับก็ดับไปอยู่
บ่
เดี๋ยวสั่นได้ไหม
0กับ 8นี่ดับบ่อยู่แน่นอนดอกไปมีแน่นอนดอก
ครับ
0 กับ 8
แม่น3กับ4
3 กับ 4
2กับ 9 จำไง
กับ 9
มีแน่นอน
มีแน่นอนเอาไว้
ใครจะดับก็ดับไปอยู่
ดับบ่อยู่
ใครจะดับไป
คือบางหันละผมก็บอกว่า 6กับ4เนาะ
ค่ะ
ดับบ่อยู่อีดีตัว
ค่ะ
ครับ
<laughs> นั่นน่าเหมือนด้วยน่ะ แต่เก่ามันจะถือบนเราถือบนทั้งล่างเรากับมันเอากันนี่ดีอ่ะ แม่นบ่
ค่ะ
เอาหาทาง
เอาย้ำแน่พ่อตัวที่ว่า W ไหม
นะ
ตัว W
ดับอยู่ดับอยู่รอบ8เหรอ
W อ่ะ
แม่น
โอ้
3กับ4ก็ดับบ่อยู่
7กับ9ก็ดับไปอยู่
แม่น
ดับจังได้กับบ่อยู่ออกแท้แน่นอน
บ่ ออกนอนแน่นอนแน่นอน
นั่นพี่น้องเป็นจังไดได้ฟังละมักน้ำบ่
เจ้าที่กลับบ้านมืออื่นมื้อนี้สิ
แม่นมื้อนี้ละพ่อโชคดีแล้วพี่น้อง
ครับ
เอาโชคดีทุกคนละ
ข่อยบ่ทันได้กลับผู้เจ้าได้เลขไปแล้วนี่
ดับก็ดับไปอยู่พี่น้องสายดับอ่ะ
<laughs> จะได้ขอบคุณพ่อไสวนะคะ
สรุปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อไสวพุทธไทยสงฆ์นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เด็กเด่นเด็กรักแนวทางบน 890 นะครับคนไหนมา 3 ตัวนะครับ แนวทาง 3 ตัว 258 และ 483 นะครับ 2 ตัว
แล้วเรียก ออกสามตัวคนนี้นักเดียว
ครับ
สูตรเนี่ย
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
ออกสามตัวเสนี่นักเดียว890ออกไปเสดิ
เอาวันนี้ให้แตกสามตัวนะพ่อเนาะ
แต่สามตัวเรื่องว่าเนี่ยผมก็ว่านั่นละ
เขาเนาะพ่อเนาะ
เขาแน่นอนละเอา
เอาแน่นอนวันนี้นะคะ
บ่ผิดดอกบ่ผิดตัวเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อสไลด์ว่าบอผิดนะครับเขาเนี่ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ